สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาอธิบายเรื่องของการผ่านพิธีการศุลกากรแบบเข้าใจง่ายๆกันค่ะ เคยสงสัยไหมคะว่าเราจะนำเข้าสินค้าจากต่างประเทศเนี่ยจะต้องทำยังไงบ้างนะคะ ในนี้มีคำตอบค่ะ เราเรียกวิธีการนำเข้าสินค้าจากต่างประเทศ เรียกว่าการผ่านพิธีการศุลกากรค่ะ ซึ่งจะหมายถึงกระบวนการดำเนินงานกับศุลกากร เพื่อให้สินค้าผ่านเข้าออกประเทศได้อย่างถูกต้อง ทั้งนี้จะมีในเรื่องของการตรวจสอบเอกสารสำคัญ เช่น ใบตราส่งสินค้าหรือว่า BL Invoice Packing List และใบขนสินค้านะคะ ซึ่งเอกสารทั้งหมดนี้เราจะต้องเตรียมให้พร้อมค่ะ เพื่อนำไปผ่านพิธีการศุลกากรของสินค้านั้นๆ ถ้าสินค้าและเอกสารตรงกัน ทางกรมศุลกากรก็จะอนุมัติให้ทางเรานำสินค้าเข้าประเทศได้ ซึ่งก็จะมีการเสียภาษีที่แตกต่างกันออกไปตามลักษณะของสินค้า ซึ่งตรงนี้ทางตัวแทนออกสินค้าจะต้องคอยแนะนำลูกค้าเพื่อให้ประหยัดเวลามากที่สุดค่ะ ทำให้เราไม่เสียเวลาในการจัดส่งนะคะ ดังนั้นเราควรที่จะเลือกใช้ Freight Forwarder ที่มีผู้เชี่ยวชาญด้านการขนส่ง ที่สามารถช่วยในเรื่องของการผ่านพิธีการศุลกากรให้เป็นไปอย่างถูกต้อง หรือว่าใครมีคำถามหรือมีข้อสงสัย สามารถปรึกษาสอบถามได้ที่ Triple T Express ค่ะ